หมิงเทียน รักแท้แค่ไม่มีนิยาม เขียนโดย นงนาท ตอนที่ 15 จะคิดถึงกันบ้างไหม หลังจากคิดกลับไปกลับมาอยู่หลายตลบ ในที่สุดเทียนก็ตัดสินใจได้ว่าเธอคงต้องลาออกจากบริษัทโชคดีโซล่าแอนด์อิเล็กทริกจำกัด เพื่อมาเรียนรู้และช่วยงานป๊าที่บริษัทแบบจริงๆจังๆ ส่วนเรื่องของหัวใจนั้นคงต้องปล่อยให้ระยะเวลาทำหน้าที่ของมัน เมื่อได้ทราบข่าวจากเทียน คุณชัดก็รู้สึกเสียดายเทียนมาก ถึงแม้จะร่วมงานกันได้ไม่นาน แต่เขาก็ชอบการทำงานของเทียน แต่จะทำอย่างไรได้ล่ะ ในเมื่อเหตุผลของเทียนมันหนักแน่นเกินกว่าที่เขาจะรั้งตัวเธอเอาไว้ได้ วันนี้เทียนเข้ามาทำงานเป็นวันสุดท้าย พนักงานสาวๆ ต่างก็เข้ามากล่าวคำอำลา โดยเฉพาะแนนฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่เล่นใหญ่จัดเต็มมากกว่าใคร เพราะนอกจากจะกล่าวคำอำลาแล้ว แนนยังซื้อตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ให้เป็นของขวัญแทนใจไว้กับเทียนอีกด้วย แถมยังชวนเทียนไปเลี้ยงอำลา แต่เทียนปฏิเสธ เพราะเทียนมีคนในใจที่ต้องการร่ำลาอยู่แล้ว
เจ๊ละหมั่นไส้นางแนนจริงๆเลย คนอะไรจะหิวจนออกนอกหน้าได้ถึงขนาดนี้
เจ๊แอนโพล่งออกมาเสียงดัง พร้อมกับใช้หางตามองแนนฝ่ายประชาสัมพันธ์ ที่กำลังทำตัวดีด้า เมื่อเห็นว่าเทียนยินดีเต็มใจรับตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ของเธอเอาไว้ แล้วก็พูดเสนอความคิดเห็นขึ้นมาว่า
หมิง วันนี้หลังเลิกงาน เราชวนเทียนไปเลี้ยงคาราโอเกะกันดีกว่า ก็แล้วแต่เจ๊สิ
หมิงตอบ อันที่จริงหมิงไม่อยากจะกินเลี้ยงอะไรเพื่อเป็นการร่ำรากับเทียนเลยด้วยซ้ำ เพราะเธอไม่เคยคิดเลยว่าการลาออกของเทียนจะเป็นการร่ำราระหว่างกัน เมื่อได้ยินคำตอบของหมิง เจแอนก็เจ้ากี้เจ้าการจัดแจงงานเลี้ยงสำหรับเทียนขึ้นทันที โดยมีเพื่อนร่วมงานตามไปอีก 3-4 คน อาจเป็นเพราะเทียนเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานนัก จึงไม่มีเพื่อนสนิทในที่ทำงาน คนที่ตามเจแอนไปด้วย จึงมีแค่เพื่อนร่วมแผนกของเทียน และแขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างแนนฝ่ายประชาสัมพันธ์เท่านั้น ตลอดเวลาที่อยู่ในห้องคาราโอเกะที่เป็นเรือนส่วนตัวอยู่กลางน้ำ แนนพยายามนั่งชิดติดกับเทียน จนเทียนอึดอัด หมิงเห็นแล้วก็ได้แต่หงุดหงิด แต่จะให้ทำอะไรมากก็ไม่ได้ เพราะเธอกับเทียนยังไม่ได้เป็นอะไรกัน โชคดีที่เจแอนทำหน้าที่เป็นไม้กันหมาได้อย่างดีเยี่ยม ในที่สุดเทียนก็หาจังหวะที่จะพูดคุยกับหมิงตามลำพังได้ จากการเดินตามไปดักรอหมิงที่หน้าห้องน้ำ โดยไม่ให้แนนไหวตัวทัน
หมิง
เทียนพูดขึ้น พร้อมกับดึงแขนของหมิงให้เดินตามเธอไปที่โซนอื่น ซึ่งอยู่ไกลจากห้องคาราโอเกะที่เพื่อนร่วมงานกำลังสนุกสนานกันอยู่ราว50 เมตร
เทียนมีอะไร ทำไมถึงดึงหมิงมาตรงนี้ ไม่มีอะไรหรอก เทียนแค่อยากคุยกับหมิงสองคน
หมิงขยับแว่นตาสีดำกรอบหนาของเธอ เอียงคอ ทำหน้าสงสัย
ต่อไปก็จะไม่ได้เจอกันบ่อยๆแล้วนี่นา เทียนคงคิดถึงหมิงทุกวันเลย ปากหวาน
หมิงพูดเหมือนจะไม่เชื่อในถ้อยคำของเทียน
รู้ได้ยังไง หมิงยังไม่เคยชิมปากของเทียนเลยสักครั้งนี่นา
เทียนทำหน้ากลุ้มกลิ่ม
ทะลึ่งอีกแล้วนะ
หมิงตีไปที่หัวไหล่ของเทียนเบาๆ
หมิง
เทียนทำหน้าตาจริงจังก่อนจะพูดคำต่อไป
เทียนถามจริงๆว่าหมิงจะคิดถึงเทียนบ้างไหม
หมิงไม่ยอมตอบคำถามของเทียนแถมยังพยายามตัดบท
กลับไปที่ห้องเถอะเดี๋ยวคนอื่นจะว่าเอา
พูดเสร็จหมิงก็ตั้งท่าจะเดินกลับไปแต่เทียนคว้ามือของเธอไว้
ถึงหมิงจะไม่คิดถึงเทียนแต่เทียนก็จะคิดถึงหมิงทุกวัน
หมิงสบตาเทียนเพื่อพยายามค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำพูดหวานเลี่ยนนั้นว่าเป็นคำพูดที่พูดออกมาจากการกลั่นกรองด้วยสมองของคนเจ้าชู้อย่างเขาหรือตรงออกมาจากใจกันแน่แต่หมิงก็ไม่ได้คำตอบใดๆทั้งที่ใจอยากจะเชื่อว่าเทียนรู้สึกอย่างนั้นกับเธอจริงๆแต่ในสมองของเธอกลับบอกให้ชั่งใจเอาไว้ก่อน หลังจากงานเลี้ยงจบลงทุกคนต่างก็ลากลับหมิงเองก็เช่นกันเธอจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่ทำงานจึงตั้งใจจะกลับเข้าไปเอาแต่ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วเทียนจึงอาสาขับรถไปส่งแต่แทนที่เทียนจะตรงไปที่บริษัทหรือที่บ้านของหมิงเทียนกลับพาหมิงขับรถออกนอกเส้นทาง
เทียนจะไปไหน
หมิงถาม
เทียนอยากอยู่กับหมิงต่ออีกหน่อยไปขับรถเล่นกันนะ
เทียนค่อยๆขับรถออกไปอย่างไม่รีบร้อนด้วยความเร็วไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงถนนริมสองข้างทางค่อยๆเปลี่ยนจากตึกสูงระฟ้ากลายมาเป็นสายไฟระย้าริมฟุตบาทเรื่อยมาจนถึงโคมไฟประติมากรรมรูปกินรีที่ส่องแสงสีเหลืองอมส้มเรียงรายอยู่เต็มสองข้างทางในระหว่างทางที่ผ่านมาหมิงกับเทียนพูดคุยกันหลายเรื่องทั้งเรื่องทดลองเดทที่ตลาดน้ำของพวกเธอเรื่องความรู้สึกดีๆที่ได้ทำงานในบริษัทที่เป็นเหมือนครอบครัวของหมิงเรื่องเป้าหมายในอนาคตที่เทียนตั้งไว้ในการทำงานที่บริษัทของป๊าและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องอนาคตของเทียนเองเทียนแอบสังเกตเห็นรอยยิ้มของหมิงที่เปื้อนอยู่บนใบหน้าในตลอดระยะเวลาที่พูดคุยกันคงจะถึงเวลาแล้วละมั้งที่เทียนจะต้องบอกสิ่งสำคัญกับหมิงออกไปเทียนจึงค่อยๆชะลอรถแล้วจอดเทียบตรงริมฟุตบาทซึ่งมีโคมไฟกินรีตั้งอยู่เรียงรายแล้วมองสบตาหมิง
เทียนอยากอยู่กับใครสักคนตลอดไป คนที่เทียนอยากดูแลเขา และเขาก็อยากดูแลเทียน
หลังจากฟังคำนั้นของเทียนหมิงก็พยายามจะหลบสายตาเทียนจึงเอื้อมไปคว้ามือของหมิงมากุมไว้แล้วค่อยๆเอ่ยคำสำคัญของเธอออกไปช้าๆอย่างมั่นใจ
หมิงเป็นแฟนกับเทียนนะ
ใจของหมิงเริ่มสั่นระรัวตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครพูดประโยคนี้กับเธอมาก่อนที่สำคัญหมิงยังไม่ได้เตรียมใจไว้สำหรับเรื่องแบบนี้เลือดลมของหมิงสูบฉีดแรงจนแก้มของเธอเริ่มแดงในใจก็อยากจะตะโกนออกไปว่า
ได้ค่ะ
แต่ในหัวกลับบอกให้เธอคิดดูให้ดีเสียก่อนคนแบบเทียนเนี่ยนะจะหยุดอยู่ที่เธอจริงๆหมิงเถียงกับตัวเองอยู่นานเทียนก็ถามขึ้นมาอีกครั้งว่า
หมิง เป็นแฟนกับเทียนนะคะ
เสียงของเทียนฟังดูออดอ้อนมากกว่าทุกครั้ง
หมิงขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม
หมิงตอบ เทียนยิ้มกว้างแล้วบอกกับหมิงว่า
ได้สิ อย่างน้อยวันนี้หมิงก็ไม่ได้ปฏิเสธเทียนแล้ว เอาไว้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกัน ว่าเทียนจริงใจกับหมิงจริงๆ
หมิงยิ้มรับและรู้สึกโล่งใจที่เทียนไม่ได้คาดคั้นเอาคำตอบจากเธอ เพราะเธอตั้งใจเอาไว้แล้วว่าแฟนคนแรกของเธอจะต้องเป็นคนที่เธอรักและมั่นใจว่าเขารักเธอจริงเท่านั้น แต่วันนี้เธอยังไม่แน่ใจว่าเธอคิดอย่างไรกับเทียน ที่สำคัญเธอไม่เชื่อมั่นเลยว่าความจริงใจที่เทียนมีต่อเธอในวันนี้จะเปลี่ยนเป็นความรักที่มั่นคงต่อกันได้จริง ดูอย่างคนรอบตัวของเธอสิทั้งพ่อกับแม่ พี่ชายกับพี่สาว รวมถึงป๊ากับม้าของเทียนด้วย หมิงไม่เห็นเลยว่าจะมีความรักของคนคู่ไหนที่ไปกันได้แบบไร้ปัญหา ถ้าความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากขนาดนั้น คนที่จะคบกันไปได้ตลอด ก็ควรจะต้องเป็นคนที่มีรักแท้ให้กันอย่างนั้นไม่ใช่หรอ เทียนขับรถมาส่งหมิงที่หน้าบ้าน พร้อมกับบอกให้หมิงนอนหลับฝันดี และขอให้คืนนี้หมิงฝันถึงเทียนบ้าง แต่อันที่จริงเทียนไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก เพราะยังไงคืนนี้สาว virgin แบบหมิงก็คงคิดถึงแต่เรื่องของเทียนทั้งคืนอยู่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากหมิงทานอาหารเช้าเสร็จ หมิงก็รีบคว้าปิ่นโตอาหารกลางวันที่แม่วางไว้สองเถาออกไปที่รถมอเตอร์ไซคันแก่ของเธอ
ไอ้หมิง แกจะเอาปิ่นโตของฉันไปไหน
หมีตะโกนเรียกน้องสาว หมิงจึงนึกขึ้นได้ว่าปิ่นโตเถานี้เป็นของพี่ชายที่ขอให้แม่ทำอาหารกลางวันให้เขาไปกินที่ทำงาน เพราะต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนตัว เพื่อเก็บรวบรวมเงินไปให้ผู้หญิงของเขา หมิงจึงรีบเอาปิ่นโตกลับไปให้พี่ชาย แล้วก็คิดขึ้นในใจว่า
จากนี้ไปก็ไม่มีใครที่รอปิ่นโตของแม่แล้วสินะ
เมื่อไปถึงที่ทำงาน หมิงก็รีบเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์งาน เพื่อตามหากราฟิกดีไซเนอร์คนใหม่ให้กับเจ้านาย พลางก็นึกไปถึงกราฟิกดีไซเนอร์คนก่อน ที่กวนประสาทเธอชะมัดตั้งแต่วันแรกที่มาสัมภาษณ์ ยิ่งมองไปบนโต๊ะทำงานที่ว่างเปล่าของเทียน หมิงก็ยิ่งใจหาย พอได้เวลาพักกลางวัน หมิงก็เดินไปที่ห้องครัวอย่างเหงาหงอย เพราะคนที่เคยรอคอยปิ่นโตของแม่สมหมายหายไปหนึ่งคน เหลือเพียงเจแอนเท่านั้นที่ยังรอคอยปิ่นโตของหมิงอยู่
คิดถึงเขาอะดิ
เจแอนถาม
อืม
เป็นครั้งแรกที่หมิงหลุดปากยอมรับออกมาแบบตรงๆ
ตอนเขาอยู่ก็ไม่รู้จะเปิดใจให้กับเขาหรอก มันน่านัก
เจแอนต่อว่าน้องสาวสุดที่รักของตัวเองที่ปิดกั้นความรักมากเกินไป ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่หมิงก็ยังกินข้าวไม่เสร็จ เพราะเธอเอาแต่ใจลอยและเขี่ยข้าวในปิ่นโตของเธอไปมา นานๆทีถึงจะตักขึ้นมากินสักคำหนึ่ง เสียงแจ้งเตือนข้อความเข้าดังขึ้นมาจากมือถือของหมิง หมิงรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดู ภายในใจก็ได้แต่ลุ้นว่าคนที่ส่งข้อความเข้ามาจะเป็นคนที่เธอกำลังคิดถึงอยู่หรือเปล่า
กลับมาแล้วข้าวแกงกะหรี่ไก่แซ่บลืมโลก
โธ่ นี่มันข้อความขายของนี่นา ไหนล่ะ ที่บอกว่าจะคิดถึงกันทุกวัน นี่แค่ครึ่งวันก็ลืมกันแล้วหรือไง คนที่หมิงคิดถึงกำลังวุ่นอยู่กับที่ทำงานใหม่ จริงอยู่ที่เทียนพอจะรู้จักลูกน้องคนสำคัญของป้าบ้าง แต่น้อยครั้งนักที่เทียนจะเข้ามาที่บริษัทของป้า ส่วนใหญ่แล้วเธอจะเข้ามาแค่ตอนที่มีงานสำคัญสำคัญ อย่างเช่น งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาใหม่ หรือไม่ก็งานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทเท่านั้น แถมวันนี้ป้ามีนัดกับคุณหมอที่โรงพยาบาลด้วย ป้าจึงเข้ามาที่บริษัท เพียงเพื่อทำหน้าที่ฝากฝังเทียนไว้กับผู้บริหารทุกคนเท่านั้น ยังดีที่ป้าขอให้แวว ซึ่งรู้เรื่องภายในบริษัทดีพอๆกับป้า มาช่วยทำหน้าที่พี่เลี้ยงแบบห่างๆให้กับเทียน เมื่อมีข้อสงสัยอะไร เทียนสามารถโทรไปหาแววได้ทันที
ขอบคุณมากนะคะคุณแวว
เทียนพูดหลังจากที่แววแนะนำให้เธอรู้จักนิสัยใจคอของหัวหน้าฝ่ายแต่ละคนที่เทียนต้องทำงานด้วย
ด้วยความยินดีค่ะ
เมื่อได้ยินแววตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเต็มใจแบบนั้น เทียนก็รู้สึกผิดที่เคยมองแววในแง่ไม่ดี จึงพูดกับเธอไปว่า
เทียนต้องขอโทษคุณแววด้วยนะคะ ที่เคยคิดไม่ดีกับคุณ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แววเข้าใจ
แววเป็นผู้หญิงที่ดีอย่างที่ม้าบอกเอาไว้จริงๆ มาถึงตอนนี้แล้ว เทียนจึงเริ่มเห็นด้วยกับความคิดของม้าที่ต้องการหย่ากับป้า และปล่อยให้ป้ากับคุณแววได้ใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากันอย่างออกนอกหน้าสักที วันนี้เทียนเข้ามารับตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดเป็นวันแรก ซึ่งเป็นตำแหน่งเล็กๆ ที่เธอคิดว่าเหมาะสมในการเริ่มต้นเรียนรู้งานของบริษัท เทียนคิดว่ายังมีอะไรอีกมาก ที่เธอต้องเรียนรู้เกี่ยวกับบริษัทของเธอเอง ก่อนที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหารในที่สุด เธอจึงตั้งใจเรียนรู้งานจากผู้บริหารคนสนิทของป้าเป็นอย่างมาก ดังนั้น 2-3 วันมานี้ เทียนจึงยังไม่มีเวลาว่างให้คิดถึงเรื่องอื่น รวมถึงใครบางคนที่เธอบอกเอาไว้ว่าจะคิดถึงอยู่ทุกวันที่สำคัญ เทียนเองก็ไม่คาดคิดว่าคนคนนั้นจะกำลังรอคอยการติดต่อจากเธอ เทียนจึงยังไม่ได้ติดต่อไป แต่ก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่า ถ้าอะไรอะไรมันเข้าที่กว่านี้อีกหน่อย เทียนจะไปหาหมิงด้วยตัวเอง แต่สำหรับคนที่รอคอยอยู่อย่างไม่รู้ตัวนั้น แค่3วันมันก็นานเกินไป แม้หมิงจะเข้าใจดีว่าเทียนคงยุ่งมากจนไม่มีเวลา แต่ก็อดที่จะน้อยใจไม่ได้ ในทุกๆวันเทียนออกจากบ้านมาทำงานตั้งแต่เช้า เธอมาถึงที่บริษัทก่อนพนักงานทุกคน แถมยังเลิกงานทีหลังคนอื่นอีกด้วย วันนี้ก็เช่นกัน แม้จะถึงเวลาเลิกงานแล้ว แต่เทียนก็ยังตั้งใจทำงานอยู่ที่โต๊ะของเธออยู่อย่างนั้น เพราะยังมีเรื่องที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหลายอย่าง ทั้งการบริหารและการวางแผนการตลาด การสำรวจคู่แข่ง การวางแผนจัดอีเวนต์ รวมถึงงานด้าน e-marketing ด้วย เมื่อเทียนหันมาเหลือบมองนาฬิกาอีกที ก็เป็นเวลาเกือบทุ่มแล้วด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า เทียนจึงยืดแขนขึ้นสูง และทิ้งตัวลงไปกับเก้าอี้หนังสีดำที่เธอนั่งทำงานอยู่ พลางก็นึกไปถึงคนสำคัญในชีวิตของเธอ
หมิงกำลังทำอะไรอยู่นะ จะคิดถึงเทียนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
เหมือนคนที่เทียนกำลังนึกถึงจะรู้ตัว เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ตั้งใจจะส่งข้อความไปหาเทียนว่า
ทำงานที่บริษัทกับป๊าเป็นไงบ้าง
แต่แล้วแทนที่จะส่งข้อความออกไป หมิงกลับกดลบข้อความนั้นเพราะแอบน้อยใจอยู่ลึกๆที่หลายวันมานี้เทียนไม่คิดที่จะติดต่อมาหาเธอบ้างเลยแต่ก็นั่นแหละเทียนกับหมิงยังไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อยมันก็ไม่แปลกหรอกที่เทียนจะไม่สนใจเธอบางทีเทียนอาจจะลืมเธอไปแล้วด้วยซ้ำ เสียงแจ้งเตือนข้อความเข้าจากโทรศัพท์ของหมิงดังขึ้น
คิดถึง
ข้อความสั้นๆจากเทียนทำให้หมิงยิ้มจนแก้มปรินี่เธอเป็นอะไรไปเนี่ยแค่เทียนส่งข้อความมาว่าคิดถึงก็ต้องดีใจจนเนื้อเต้นขนาดนี้เลยเหรอแต่เพราะตอนนี้หมิงรู้แล้วว่าเมื่อไม่มีเทียนอยู่ใกล้ๆมันทำให้ใจของหมิงรู้สึกเช่นไรหมิงจึงเลิกพูดสิ่งที่ไม่ตรงกับใจแล้วส่งข้อความตอบกลับไปในทันที
งานใหม่เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ในระหว่างที่หมิงกำลังนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนเตียงพร้อมกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้กับโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในมือหมีซึ่งเดินผ่านหน้าห้องนอนของน้องสาวที่เปิดประตูเอาไว้ก็ตะโกนแซวน้องตัวเองออกไปเสียงดังว่า
คุยกับเทียนอยู่ละสิ
รู้ได้ไง
หมิงรีบตะโกนถาม
หืมไอ้หมิง ไม่รู้สิแปลกตั้งแต่เทียนลาออกไป แกก็ดูสันกระตายทุกวัน แกน่ะ ชอบเขาแล้วใช่ไหมล่ะ
จริงด้วย เราไม่น่าเล่าเรื่องเทียนให้คนที่บ้านฟังเลย
หมิงคิดขึ้นในใจแล้วรีบลุกขึ้นจากที่นอนไปปิดประตูล็อกห้องเพราะไม่อยากให้ใครเข้ามาเห็นว่าเธอกำลังเขินอายแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับข้อความที่เทียนส่งมาให้อีกหลายข้อความ เสียงเคาะประตูห้องหมิงดังขึ้นเบาๆเป็นพี่ชายของเธอนั่นเองที่ส่งเสียงเรียกอยู่หน้าห้องหมิงนึกแปลกใจที่อยู่ๆพี่ชายก็มาเคาะเรียกเธอเอาตอนดึกจึงรีบเปิดประตูให้พี่ชายเข้ามาคุยกันภายในห้อง
หมิง แกหลับยัง เงินเดือนแกออกแล้วใช่ป่ะ ฉันยืมแก5,000นะ
หมีถามหมิงขมวดคิ้วสงสัยแล้วก็ตอบพี่ชายไปว่า
พี่จะเอาไปทำอะไร
หมีดูมีพิรุธบางอย่างเขาอึกอักก่อนจะตอบน้องสาวไปว่า
เอาไปซ่อมรถ
ด้วยความสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กของสองคนพี่น้องหมิงจึงรู้ได้ในทันทีว่าสิ่งที่หมีพูดมานั้นเป็นคำโกหก
พี่เอาเงินเดือนให้พี่นีไปหมด จนตัวเองไม่มีใช้ใช่ไหม
เออนะเอามายืมก่อน เดี๋ยวเงินเดือนออกแล้วฉันคืนให้
หมิงได้แต่ส่ายหน้าให้กับพี่ชายที่ชอบทำอะไรแบบสิ้นคิดอยู่เสมอแต่ก็ทนการตื้อจากคนเป็นพี่ไม่ไหวจึงใจอ่อนโอนเงินให้หมีไป 5,000 ตามที่เขาร้องขอแต่ก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าถ้าเดือนหน้าหมียังเอาเงินไปให้ผู้หญิงจนตัวเองไม่พอใช้หมิงจะไม่ให้เขายืมเงินอีกเป็นอันขาดและถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับแม่ด้วยแม่จะได้ช่วยเตือนสติลูกชายอีกแรง ในระหว่างที่เทียนกำลังตั้งใจศึกษาดูงานอยู่ที่บริษัทของป้าโดยมีแววทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงอยู่ห่างๆป้าก็เข้ามาทำงานในบริษัทน้อยลงเพราะร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรงนักส่วนม้าก็วุ่นอยู่กับการจัดการเรื่องสินสมรสหลังจากที่ตกลงกับป้าได้แล้วว่าทั้งสองคนจะหย่ากัน เทียนไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกับหมิงมากนักไม่ใช่เพราะเธอไม่คิดถึงหรือลืมหมิงไปแล้วแต่เพราะภาระหน้าที่ใหม่ที่เทียนเพิ่งได้รับเป็นสิ่งที่เทียนต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากอย่างวันนี้เองก็เหมือนกันเทียนมีปากเสียงกับผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่เป็นลูกน้องของป๊าแต่ว่าเป็นหัวหน้าของเทียนเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานอีเวนต์ใหญ่ของบริษัทในอีก3สัปดาห์ข้างหน้า โดยเทียนมองว่าพิธีการต่างๆภายในงานนั้นดูล้าสมัยเกินไปในขณะที่หัวหน้าของเทียนมองว่าแนวทางเดิมของบริษัทก็ใช้ได้ผลดีอยู่แล้วเทียนรู้สึกอึดอัดใจในเรื่องนี้แต่ก็ไม่อยากเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไปกวนใจคนที่เพิ่งหายป่วยแบบป๊าและไม่อยากปรึกษาแววด้วยเพราะมั่นใจว่าถ้าเล่าให้แววฟังเรื่องก็คงไปถึงหูป๊าอยู่ดีและคนที่เทียนกำลังคิดว่าอยากจะปรึกษาด้วยก็โทรเข้ามาพอดี
เป็นไงบ้างคะ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดหน้าใหม่
แพตตี้ทักทายด้วยน้ำเสียงสดใสหลังจากที่เทียนรีบรับสายโทรศัพท์ของเธอนอกจากแพตตี้จะเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนของเทียนแล้วแพตตี้ยังเป็นรุ่นพี่ที่เคยเข้าไปรับตำแหน่งบริหารในธุรกิจของครอบครัวมาก่อนด้วยคงไม่มีใครจะเข้าใจปัญหาของเทียนในเรื่องการทำงานได้ดีเท่ากับแพตตี้อีกแล้วเทียนจึงนัดให้แพตตี้ออกมาเจอกันที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งหลังเลิกงานและเทียนก็ตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกจะปรึกษากับคนอย่างแพตตี้เพราะคำปรึกษาจากเธอทำให้เทียนมองเห็นทางออกที่สดใส
วัฒนธรรมในการทำงานของคนไทยน่ะ ยังไงเรื่องอาวุโสก็ยังสำคัญ ถึงคนรุ่นใหม่จะเก่งแค่ไหน แต่ก็ไปไม่รอดหรอกถ้าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน แพทคิดว่าเทียนต้องยอมอ่อนลงบ้าง ค่อยๆ ปรับจูนการทำงานให้เข้ากัน อะไรที่ล้าสมัยก็ต้องค่อยๆ ปรับ ไม่ใช่เปลี่ยนใหม่กระทันหัน คนที่เคยชินกับอะไรเดิมๆ เขาจะได้ไม่ต่อต้าน
หลังจากฟังคำแนะนำของแพตตี้เทียนก็ได้แต่นึกชื่นชมเธอในใจไม่ว่าเรื่องส่วนตัวของแพทจะเป็นอย่างไรแต่ในเรื่องงานเทียนมั่นใจว่าแพตตี้จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเธอได้เสมอในระหว่างนั้นเสียงโทรศัพท์ของเทียนก็ดังขึ้นเป็นหมิงนั่นเองที่โทรเข้ามาน้อยครั้งนักที่หมิงจะเป็นฝ่ายโทรหาเทียนก่อนเทียนจึงดีใจมากรีบรับสายทันที
ว่าไงคะหมิง
เทียนพูดเมื่อแพตตี้ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกหมั่นไส้เล็กๆจึงแกล้งทำเป็นพูดเสียงดังเพื่อต้องการให้เสียงของเธอดังไปถึงคนที่ปลายสาย
เทียนคะ แพทไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
พอพูดทิ้งระเบิดไว้ให้เทียนแบบนั้นแล้วแพตตี้ก็ลุกเดินออกไปหมิงได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเทียนแบบสนิทสนมชัดเต็มหูและจำได้ในทันทีว่าเจ้าของเสียงนั้นเป็นใครจึงนิ่งไปสักพัก
หมิง ทำไมไม่พูดล่ะ
เทียนถาม
เทียนทำอะไรอยู่
หมิงพูด
กินข้าว กับคุณแพตตี้เหรอ
หมิงเสียงอ่อย
ใช่ หมิงโทรมามีอะไรหรือเปล่า เปล่า
อันที่จริงหมิงมีเรื่องอยากคุยกับเทียนตั้งเยอะแยะ ทั้งเรื่อง graphic designer คนใหม่ที่เธอรับเข้ามาทำงาน เรื่องของหมีที่มาขอยืมเงินจากเธอ เพราะชักหน้าไม่ถึงหลัง รวมถึงเรื่องวันเสาร์นี้ที่เหมียวจะจัดงานวันเกิดให้กับต้นข้าวที่บ้านของแม่สมหมาย พี่ชายและหลานๆเลยอยากให้หมิงชวนเทียนไปด้วย แต่หมิงก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปสักคำ แถมยังรีบวางสาย จนเทียนรู้สึกงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่คุยต่อเหรอ
แพตตี้ถามขึ้นเมื่อเธอเดินกลับมาถึงที่โต๊ะ
อืม แพทถามจริงๆเถอะ เทียนชอบผู้หญิงคนนั้นจริงๆเหรอ
แพตตี้ยักไหล่ถาม พร้อมทำหน้าสงสัย
หมิงน่ะเหรอ
เทียนพยักหน้าให้กับแพตตี้แล้วพูดต่อไปว่า
เทียนคิดว่ามันมากกว่าคำว่าชอบด้วยซ้ำ รักเลยเหรอ ผู้หญิงเรียบๆแบบนั้นนะคือผู้หญิงที่เทียนรัก
แพตตี้รู้สึกประหลาดใจในคำตอบของเทียน
จะเรียกว่ารักได้หรือยังเทียนก็ไม่รู้ แต่เทียนรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้อยู่กับหมิง ส่วนจะเรียบหรือเชยมันก็ไม่สำคัญหรอก ผู้หญิงสวยๆเลิศๆเทียนก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่ไม่เคยมีใครทำให้เทียนรู้สึกได้เหมือนกับที่รู้สึกกับหมิงเลยสักคน แหม พูดแบบนี้ไม่คิดว่าแพทจะน้อยใจบ้างเลยเหรอ
แพตตี้ตัดพ้อ
แพทอะนะจะน้อยใจ เทียนรู้จักแพทดีน่ะ แพทก็แค่อยากจะเอาชนะเทียนก็เท่านั้น เอาจริงๆนะ เราสองคนเหมาะกับเป็นเพื่อนกันมากกว่า หรือแพทคิดว่าไง
แพตตี้ยักไหล่บางทีเธออาจเห็นด้วยกับเทียนในข้อนี้แต่ก็ยังมีเรื่องที่คาใจเธออยู่เธอจึงถามเทียนออกไปว่า
ผู้หญิงคนนั้นเขาทำยังไงเหรอ ถึงทำให้เทียนรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจ เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรเลยยังไงล่ะ เทียนถึงรู้สึกอย่างนั้น หมิงแค่อยู่เฉยๆแบบที่เป็นตัวหมิง แบบที่ไม่ต้องพยายาม นั่นแหละที่ทำให้หมิงไม่เหมือนใคร
หลังจากที่ได้ฟังความรู้สึกจากเทียน แพตตี้ก็ยิ่งสงสัยว่าอะไรในตัวหมิงที่ทำให้เทียนรู้สึกแบบนั้น และเริ่มจะเชื่อขึ้นมานิดๆแล้วว่าเทียนอาจจะรักผู้หญิงคนนี้จริงๆ ไม่ได้แค่คิดจะคบเล่นๆ แล้วก็ทิ้งไปแบบที่เธอเข้าใจในตอนแรกสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำหนังสือเล่มใหม่ที่เขียนโดยนงนาทนะคะ ชื่อเรื่อง 6 คืน 7 วันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเราค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวของไอกับหวานที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยม โดยช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเรียกกันว่ายุค 90 นั่นเองค่ะ ทั้งสองคนเติบโตขึ้นมาพร้อมกับ pop culture ต่างๆในยุคนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หยอดเหรียญ รองเท้าสกอร์ การโทรไปขอเพลงที่หน้าไมค์กับดีเจหรือว่าการไปเดินเล่นที่สยามทั้งสองคนมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็มีเหตุให้ต้องแยกห่างกันค่ะ ผ่านมาหลายสิบปี แต่ความรู้สึกที่ไอมีต่อหวานไม่เคยหายไป มาในตอนนี้เมื่อไอตกงานไม่มีที่ให้ไป จนต้องขับรถกลับไปขออาศัยอยู่กับแม่ที่จังหวัดกระบี่ ไอจึงชวนหวานร่วมทางไปกับเธอด้วย ระยะเวลา 6 คืน 7 วันจากกรุงเทพถึงกระบี่ กับช่วงเวลาสำคัญที่เคยเกิดขึ้นระหว่างไอกับหวาน จะสามารถทำให้ไอกล้าสารภาพรักกับหวานหรือไม่ และถ้าบอกไปแล้ว หวานจะตอบกลับมาว่ายังไงแอดมินอยากจะให้ทุกคนมาติดตามให้กำลังใจไอกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้แล้ววันนี้ที่ MEB Market และ Ookbee ตามลิงก์ที่แอดมินปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ ฝากติดตามผลงานของนงนาทด้วยนะคะ